ช่างเอ็กซเรย์ของเราอยู่แล้ว
ครับ
เจ้าที่มาบอกมาตัวไม่ได้
เอาสวัสดีครับผม
คือ
คลิปนี้ก็พามาชม
ซื้อทำงานก็ถ้าขาย
โอ
ก็
้
ขาย เนี่ยเจ๊ยังจะบอกขาย
ลูกค้ามาดูเจ้าส้มลายครับแหม่
ป๋าบอกอย่าเพิ่งขายเดี๋ยวทำงานก่อน
ครับ
เนี่ยยังบอกกับช่างวิทย์บอกว่าเจ๊เธอจะบอกให้ขายให้เจ๊เลย
คือช่วงนี้ไม่ไม่มีงานคือผมมีสองคันไง
เจมาจากนครปฐมครับ
ตอนนี้มีสองคัน
ครับมีสองคัน
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
ช่วงนี้ไม่มีงานกันก็
อันนั้นบอกเท่าไหร่
นั้นฮะ
บอกเท่าไหร่ราคา
เจ๊ก
เก้าสิบห้าเลย
ขับบีเอ็มมาเลยครับ นี่ เดินทางมาจากนครปฐม จอดมาทำจะได้ขายไหม
บ้าน
รอชมครับ
ครับจอดอยู่บ้าน
อันโน้นเขาบอกเก้ามีสองคัน
ครับรถผมสองคันผมขายคันหนึ่งครับ
จะขายคันหนึ่ง
ครับ
คันหนึ่งเก็บไว้ทำงาน
ครับคันหนึ่งจะไว้ทำงานครับ
เอาคันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขาย
ไม่ครับ รถผมดีสองคันเช็ค
อ๋อ
ผม ผมจะไล่รถถึงครับ
เจ๊พูดเล่นนะ
ครับ ผม ผมไม่ได้ว่า ไอเขาเรียกว่าอะไร ไอเออใช้
ใช้สมบุกสมบันเหรอ
ใช้พอจะไม่ไม่
เจไปดูคันนั้นด้วยก็ได้
ไม่ไม่เจ๊เอาสองคันเลย
สองคัน
อ่า
โอ้
เจ๊ซื้อแล้วมันต้องให้มีเพื่อน
โอ้
เดี๋ยวมันเหงา
ครับ
เนี่ยก็เหมือนเขานี่ก็ซื้อสองคัน เดี๋ยวขายไปอีกคันนึงมันเหงานะบอกไว้ก่อน มองเลยเจ๊พูดต้มหรือเปล่าเนี่ย สิมาต้มคอยบอ
คือคือขายคือคือ
ไม่ตอนนี้คือเจ๊ดูที่ปทุมมาอยู่ก็รถเพื่อนนั่นแหละ
ครับ
แต่ทีนี้ว่า
อ๋อ
เราเชื่อใจช่างวิทย์พอช่างวิทย์พูดมาปุ๊บเราก็เมื่อวานพูดคุยกันเนาะเพิ่งคุยเมื่อวานนี้เอง
ครับ
เมื่อวานวันเสาร์เออ วันอาทิตย์ปิดหรือเปล่าช่างวิทย์บอกไม่
เจ๊เจ๊ได้ติดตามช่อง YouTube ช่างวิทย์ไหมล่ะ
อ้าวไม่บอกกันเลย
เจ๊ เจ๊ไปเลื่อนดูเลย
เหรอ
ว่ารถผมทำอะไรบ้างอะไรยังไงอะไรอะไรเจ๊ไปเลื่อนดูเลย
อ๋อ มีคนดูเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ
สมาชิกสามพันกว่าเอาใจเย็นๆเดี๋ยวสามหมื่นเดี๋ยวก็สามแสน
เนี่ยเจ๊ก็ดูคันนี้ก็ได้เลยคันนี้ก็ว่าทำอะไรทำอะไรมีมีครับ
อ่า ก็มีเหมือนกัน
เจ๊ไปเลื่อนดูได้ว่า
โอ้เลื่อนไม่เจอหรอกมันนานแล้ว
อะไร นานแล้ว
ไม่เจอมานานแล้วโอ้ว่าช่างวิทย์
เอาเจไปยกกี่จังหวัดอ่ะ ยกอ้อย
ก็ยกนี่แหละ จังหวัดสุรินทร์นี่แหละ
บอก
อืมก็เข้าโรงงานน้ำตาล
เอาทำไมเจได้มาอยู่เนี่ย
ฮะอุ้ยมาอยู่ตั้งแต่เปิดโรงงาน
โรงงานไหนครับ
โรงงานน้ำตาลสุรินทร์นะ
อ๋อ
มาอยู่ตั้งแต่โน่นเลยมาบุกเบิกเลยตั้งแต่ลานหนึ่งสองพันตันสามพันตัน
บอ โอ้ยนี่แล้วผมก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวเจแล้วตอนนี้
เอา ฝากเลย
ฝากเนื้อฝากตัวเจแล้ว
เออ
ไม่ใส่บูทเนี่ยไม่หมดเร็ว
งั้นเจ๊จะไม่ขอเบอร์เสียเขาหรอกเดี๋ยวยังไงก็คุยผ่านทางวิทย์ก็ได้เนาะ แล้วเดี๋ยวอยากได้เบอร์เดี๋ยว
standard เลยนะครับป๋าไม่มีบูทครับ
ฮะ
standard ของมันอ่ะ ไม่มีบูท
ไม่มีวุฒิเหรอ
ครับ ของติดรถมาน่ะ
ไม่มีออดแอดเลยใช่ไหม
ครับ
ไม่มีออดแอดโครงโครงโครงเพลง
บูท ไม่มีครับเปีย
ฟันฟันในหน้างาน
ครับ นี่ครับ
อืม
เจ๊จะมีบริการใช้ก็ใช้งานได้ครับ
เจ้านี้ใช่ไหม
ฝีมือใช่
โอเค เออดีดีดีงั้นช่างวิทย์
ครับ
ไม่
ทำถึงที่เลย
จะใช้งานอะไรก็ช่างวิทย์บอกเอง
เออ
ครับ
อ๋อนี่ไม่ไม่ช่างเขาทำเป็นทุกอย่างก็คือ
ก็ถูกก็
ครับ
เออเดี๋ยวเราเออ
ช่างวิทย์เนี่ย
มันได้ใช้อยู่แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะอ๋อจ้าจ้าจ้าเอานี่นี่คู่คู่หูเลย
อืม
โอเค
ทำสองผัวเมีย
เขาเรียกคู่หูเออต้องเรียกให้ทันสมัย
เฮ้ยสองตายาย
ใช่นี่ก็คู่หู
ถ้าทำก็หมายถึงว่าช่างวิทย์เขาโทรบอกเอง
มานะนัดกันมานะอะไรไปยังไง มีรถไปใช่ไหม
อ๋อ ของเจยกอยู่สุรินทร์หมดเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ถ้าเจ๊เจ๊ทำงานอยู่สุรินทร์ปทุมเจ๊เจ๊ขนรถมาหมด้แล้ว
หกคัน โอ
เอารถมาอยู่ที่นี่หมด
ได้คนขับเหลือเยอะไหม
ยกตลอด 24 ชั่วโมง
โอ
ฮะ
้
คนขับพอดีเอาไป
อ้าวเหรอเป็นคนเป็นคนนครถมหรือสุรินทร์
ไป มันเนี่ยตรงครับ
อ๋อเราเป็นคนนครปฐม
คนขับมีเยอะเหลือเยอะไหม
ครับ
อ๋ออยู่อำเภออะไร
คนขับ
นี่ครับ
อยู่บางเลนเหรอเอ้ย
มีเหรอ
ครับ
กุ้งเยอะ
มี
เอ่อลูกสะใภ้เจ๊ก็อยู่
คนขับผมก็มี
สามพราน
เขาอ่าหมายถึงว่า
ทำสวนส้ม
ค่าแรงคิดยังไง
ได้ได้
ค่าแรงบ่
ได้ได้ได้
ค่าแรงที่ผมจ้างก็วันละเจ็ดร้อย
ฮะ
วันละเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อย
ครับ
อ๋อจ้างจ้างเป็นวันเลย
เจ็ดร้อยนี่
ครับเป็นวัน
กี่ชั่วโมง
เจ็ดร้อยเขาแปดชั่วโมงครับ
แปดชั่วโมงเหรอ
ครับผม
พอจะมีแบ่งให้ไหม
อ่ะสิบชั่วโมง
คนขับ
ก็ไม่รู้อะต้องคุยกับเขาอะครับ
อ่าอ่าอ่าได้ได้ไม่เป็นไร
เหรอ
มีครับคนขับมี
เออเออมีคนขับ
ถ้าถ้าเจ๊จะยกแถวนี้อะ
อืม
ผมมีคนขับให้เลย เพราะคนอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ไม่ไม่ยกทางโน้นสิ
สุรินทร์นะ
ใช่
ก็มีครับมันถือว่าไม่ไกลครับ
มีก็มีไปอ่า
ครับคนขับผมก็อยู่
แต่แต่หนึ่งไม่กินเหล้า
ครับ
ไม่ควบ
ไม่ควบ
ไม่วิทย์ไม่วิทย์
อันนี้ไม่กินเหล้าครับ กินแต่ใบครับได้ไหม
ฮะ ฮะ
ใบกระท่อม
กินใบได้ไหม กินใบ
ไม่ไม่เจ๊บอกเลยลูกน้องน่ะ
ไม่ไม่ยังพอว่า
ครับ
แต่อย่างนี้ไม่เอา
ครับ
ควบม้าแมวก็คือเจ๊จะบอกลูกน้องเลยว่า ตอนนี้มึงทำงานอ่ะนะ
ครับ
มึงทำให้เต็มที่ก่อนแต่มึงเสร็จงานไม่เดี๋ยวกูให้มึงกินเอามึงนอนจมไปใน
ครับ
ไม่
ในนั่นเลยในน้ำเลยเออ
ของผมไปเนี่ย ส่วนใหญ่จะเหมากัน
เพราะมันจะเสียไม่ได้พวกนี้อันตราย
ครับ
เหมาตามตันเนี่ย
เออได้เหมาเป็นตันก็ได้ถ้ายกอ้อยอ่ะ
เออเอาไปตันเลย
ตามตันเนี่ยหมด
ครับผม ครับ
มึงได้เท่าไหร่ทุก
ของผม
ป๋าจ่ายยังไงอะครับ
ต้นทุกเออ
คนขับ
ก็ขึ้นอยู่ ความรับผิดชอบอยู่เขาเลยไงหมายถึงสมมติว่าร้านเนี้ย
ครับ ครับ
มีอ้อยมาเท่าไหร่เขาต้องเป็นคนจัดการหมด
ครับ
ทุกต้นเป็นของมันหมด
เรียกว่า เริ่มต้นด้วย อ้อยต้นแรก
ครับ
จนอ้อยต้นสุดท้าย
อ๋อ
เออ
คือไปไหนไม่ได้นะ
ไปไหนไม่ได้เลย
ต้องต้องหมดก่อน
ได้ไม่ได้
ต้องหมดเลย
ใช่ ถูกว่า
อืม ครับ
แล้วครึ่งครึ่งกลางกลางๆหนีนี่ไม่ได้
ครับ
ต้องต้องมีสัญญาอย่างนั้น
อืม
ก็เงินออกแต่ละสิบห้าวัน
ครับ
แล้วก็
สลึงหนึ่งก็คิดให้ไม่มีนั่น
อาจจะหัก
สิบเปอร์เซ็นต์
ไว้เป็นสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เอ่องวดสุดท้าย
อ๋
ประมูล
อันนี้มันเป็น
อ
ท่านหนีก่อนก็ไม่ได้
นโยบายของโรงงานที่ทำ
ครับ
หนีก่อนเปอร์เซ็นต์
สัญญา
ครับครับครับ
ไม่ได้
สัญญาของโรงงาน
ตามตามตามโรงงานเหรอ
อืม
ก็ถ้าคนฝีมือคนขยัน ผมก็ต้องจัดที่อ้อยเยอะขึ้น
ครับ
คนที่ขี้เกียจก็ได้อ้อยน้อยหน่อย
อืม
มือมือใหม่ ๆ ยังไม่มั่นใจเราก็ไปไปร้านเล็ก
ครับ
พิสูจน์ฝีมือก่อนความรับผิด
ก็เรียกว่า
แต่คนนี้
ชอบ
ไปดูผลงานก่อนไง
คนนี้เนี่ยคนนี้นี่ขยันเลยแหละ ถ้ายกเป็นตันอ่ะ
โอ้ถ้าขยันนะสุดยอดเลย
ครับ
เขาเรียกว่าเอาไปดูผลงานกัน
เพราะว่าไม่ไม่ใช่คนวัยรุ่นเนาะเป็นคนที่เอ่อ
แปลว่าที่พูดนี่คือน้ำหนักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมถ้าพูดปุ๊บนี่คือได้เลยใช่ไหมคนนี้
ได้ครับได้
โอเค
ไม่ใช่
เขาก็ขับคันนี้แหละ
อืม
เออ ก็ยิ่งดีใหญ่เลยจะได้ดูแลรถอ่า
รถที่เขาขับประจำคันนี้เลย
ครับ ก็มีเหลือหลายหลายๆคน เดี๋ยวผมก็จะคัด
ครับ
ทางรถทางโน้นผมก็จะไอ้ที่ไม่ค่อยเอางานผมก็จะเอาออก
ที่จะ retire เออ ตอนนี้ยังกำลัง
ให้
อ๋อ
เลอยู่ว่าพูดมันพูดไม่รู้เรื่องนี่จะต้องมันไอ้พวกดื้อๆอ่ะ
หยุดก่อน
ครับ
เออ จะต้องแบบ
เราก็ต้องเอาคนที่
เจ๊เจ๊ให้ผมไปนะ พอเลิกงานปุ๊บเจ๊ต้องให้ผมมาขับอีกนะ บอกมึงรันหรือกูจะไม่เอามึงแล้วปีหน้า
อืม
ไม่
นี่บอก
ก่อนจะลงงานเนี่ย ก็ต้องไปเช็ครถเช็คอะไรกันนะ
ครับ
บางคนนี่มันไม่มา
อืมอยากเจ๊
ฮะ
เกี่ยวข้าว
อยากให้รับผิดชอบดูแลรถ
อืมอืมอืม
ขับรถเกี่ยว
อืม
บอกไม่ได้ขับรถเกี่ยวเองอย่าเอาสักสองตอนไม่ได้ รถเกี่ยวเองยังก็ต้องหยุด
ครับ
ต้องสละเวลามาดูรถ
วันนั้นคือต้องมาเช็ครถวันสองวันเนี้ย
เพราะคนขับมันจะรู้รถมีปัญหา
อืม
พอช่าง
อะไร
ใช่ครับ
มา
อืม
ลองรถตัวเองอะมันต้องลองเอง ถูกไหมเออ ช่างตรงนี้นะอย่างนี้ เออช่างอะไรได้จัดการถูก ไม่ช่างไม่ได้ขับ ประจำช่างก็ไม่รู้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ อันนี้เหมาเหมาเลยว่าชิ้นไหนชิ้นไหนแรงค่าแรงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่เอาเป็นจุดเป็นรูเป็นรูเลยครับ
อืม
อันนี้ที่เราดูมันมันเอียงเอียงเป๋ๆนี่เกิดจากอะไร หรือว่าจอด
โจ้หย่อนครับ
โซ่หย่อนเนาะ
ครับ ก็ไม่มีรั่วไม่มีอะไรนะครับ เจกระบุงกระบอก
ค่ะ
ซีลกระบอกอะไร
ฝันอย่างนี้แต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยเหมืองที่เมืองการเนี่ยเยอะ
ครับ ครับ
ฟันกันเนี่ยเพราะเหมืองเนี่ยมันสึกเยอะ
อืม ครับ
แต่เหมืองตอนหลังมันใส่บูทหมดไง
อ๋อ
พอเปลี่ยนเปลี่ยนบูทอย่างเดียว
เปลี่ยนบูทอย่างเดียว
มันจะไว
ไม่ต้องฟัน ทีเดียวจบเลยอันนั้น
วันจันทร์เสร็จ เดี๋ยวต้องคุยเรื่องราคาว่าจะลดหย่อนกันยังไง เนาะ
ครับ
อืม
เอ๊ะหนุ่มนี่ความแข็งมันเท่า L ห้าห้าไหม
แข็งกว่า L ครับ
แข็งกว่า L
แข็งกว่า L เหรอโอ้แล้วเนี่ย
งาน
พอครับ
อ้าว อะไรนะ
ฮะ
งานเชื่อมตรงนี้
ขายอะไรนะ
เหรอ
มันจะใช้ตู้เนี่ย
ลำไยน้อย
แล้วแล้ว
ลำไย
เชื่อมอย่างนี้เลยได้ไหม
เออว่าจะอุดหนุนเลี้ยงช่างวิทย์ขายซะ
ฮะ
อันนี้มันใช้หุ่นยนต์
ถูกทีนี้ว่าสมมติว่าช่างอะ
อันนี้เจ๊เดินทางมาจากนครปฐมเลยป่ะครับ หรือว่าอยู่นี่
เอวเนี่ยนะ
ไม่ไม่เจ๊ไม่ได้เป็นคนนครปฐมเจ๊เป็นคน
เราเนี่ย เนี่ยเนี่ย
ปทุมธานีกับ
เชื่อมได้แต่ไม่ได้
อ๋
สมุทรปราการ
แนวใหญ่
ทีนี้ว่า
อ
สองรอบ
พอดี
เออได้ได้ไหม
มาคุยเรื่องงานเรื่องทำสัญญาอะไรกับโรงงาน
ฮะ ได้
ครับ
ทีนี้ก็
ได้สวยอย่างนี้เลยนะ
ก็พอดีโทรหาช่างวิทย์คุยกับช่างวิทย์มาถามข่าวข่าวเป็นยังไงมั่งไม่ได้เจอกันช่วงเลิกงานไง
มันมันจะไม่สวยไง
ถูกอันนี้มัน
อืม
แล้วก็คุยเรื่องรถช่างวิทย์บอกมี
ก็ก็เรียกว่าใกล้เคียง
ครับ
เออก็เลยเออเอามาดู
นี่นะ หมายถึงว่า
ทีแรก
อืม
เอ่อ
จะไปเที่ยวต่อ
ถ้าช่างที่ฝีมือดีของเมืองไทย
จะขึ้นเหนือ ว่าจะไปแม่ฮ่องสอนกันสองตายาย
ครับ
ก็ไปเชื่อม
จะไปเรื่อยๆพอดีไปคุยเรื่องรถมาอย่างนี้ปุ๊บเอามาทางนี้แล้วเราก็กลับบ้านสิ
ท่อที่ ซาอุ ท่อน้ำมันอะ
ไม่รู้อยากจะเปลี่ยนใจหรือเปล่าไม่รู้
สมัยก่อน
ครับ
นักท่องเที่ยวอยู่นู่น
มันยังไม่มีเครื่องมือื
อ ม
รุ่นเนี่ย
เจ๊ยังไงก็ได้
ใช่ใช่แต่ก่อน
ก็เชื่อมโดยฝีมืออะ
แปดสิบกว่า
สมัยโบราณอะ
โอ้
แต่เหมือนสิบแปด
ใครเป็นคนขับรถเจ๊เป็นคนขับ
เนี่ยเนี่ยผมมันมีคันหนึ่งเหมือนเรา
อืมเจ๊นานๆทีถ้าเขาไม่ไหวถึงจะช่วย
ฮะ บอ โอ้แค่เก่งแท้
เขาอะโอ้โหอย่าอย่าชม
เดี๋ยวค่อยว่าทีหลังเนาะครับ
ยิ่งชมยิ่งยิ่งกว่ากินยาบ้า
สุดยอดเลยอะขับรถเองอะโอ้โห
ขึ้นเขาดิวิววิว
โอ
แต่เชื่อม้
วิว
ไม่ไม่สวยขนาดนี้ก็ขอให้มันใกล้เคียง
ปีที่แล้วนะเจ๊ขึ้นนครพนมไปนู่นไปทางเลยไปนู่นออกนู่นอำเภอสังคมอะไรไปเลย
แต่แต่แถบบนนะ ไม่ใช่แถบล่าง
ไปออกเพชรบูรณ์โค้งมาพิษณุโลก
มันแตกอะว่ะเนื้อเชื่อมมันแตก
กลับกรุงเทพ
ฮะ
เนื้อเชื่อมแตก
มือเดียว
เนื้อเชื่อมเก่ามันแตกอะ
ฮะ
เนื้อเชื่อมเก่ามันแตกเหรอ
คิดอะไรคิดอะไรอยู่
หรือเปล่าว่า
รอยเชื่อมเหมือนเราอะ
คิดอะไรอยู่ กำลังคิดอะไรอยู่เอ้ยหูจะเป็นป๋าแล้วเหรอเนี่ย
เขาใช้น่ะ เยอะเกินไปหมายถึง
ปีนี้ป๋าก็ไม่ไหวแล้วหูอะ
เอ่อใส่หัวกระแทกอะ
โอ้แยก
หัวแยกเยอะไป
ไปไหนจ๊ะ
เยอะเหมือนเรา
ไปไหนจ๊ะ
ไปไหนจ๊ะ
มาทำมาพี่แซม
ฮะ
โอ้แยกก็ต้องทำใจป่ะตีทุกวันตัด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 
เออ ใช่ใช่
อันนี้ก็ก็ทำวิดีโอเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ไหม มันสถาน
แล้ว
บางคันก็เนี่ย
คนดูเท่าไหร่ละ
ครับ
ทำ YouTube คนดูเท่าไหร่แล้ว
ผมผมเราหมด
ก็ ทำคนดู
แฟนแฟนคลับ
ก็วันละหมื่นอยู่ครับ
โอ้ทำยังไงต้องถาม ต้องถามเซียนเขาว่าหมื่นได้ยังไงโฆษณาเข้าหรือยัง เริ่มเข้าแล้วใช่ไหม
โอ้ป๋าสุดยอดเลยป๋าไม่หาคนขับรถสักคนหนึ่งครับ
ฮะ
ไม่หาคนขับรถสักคนหนึ่งอ่ะ
ขับรถอะไร
ขับรถให้นั่งอ่ะ
รถขับเองไงดีที่สุด
ขับเองดีที่สุด ขับเองดีที่สุด
ยอดเลยอ่ะ เก่งแท้ โอ้
ขับเองดีที่สุด
ไปไป
เราจะไปดูอีกคันไหม
ฮะ
ไปดูอีกคันไหม
โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้ว
ไปดูที่ไหน
อยู่อีกอำเภอหนึ่ง
กันครับ ทุกท่านครับ
อยู่อำเภออะไร
ไม่ล่ะเดี๋ยวขับนำกันไปเลย
มาดูว่าจะจบหรือไม่จบ
เวลา อ่า
เจ้าส้มลายโอเคครับสวัสดีครับผม
หมายถึงว่าสียังไม่ได้ทำเหมือนกันนะ ยังครับสีเดิมก็คือสีเดิม
สีเดิมๆนะ
สีเดิม เออสีสวยอะคันนี้
ก็รุ่นหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม ZX หนึ่งหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม
รุ่นหนึ่ง
ใช้ดีนะเจ๊รุ่นเนี้ย
รุ่นนี้ดี
สุดยอดเลย ใช้ดี
ไม่ใช่
ขับนิ่มด้วย
ระบบไฟมันน้อยหน่อยไม่ใช่
ครับ มันไม่มีปัญหาระบบไฟเลย
อ่า
ไม่มีโหลดโอ้กโอ้กอะไรไม่มีเลย ใช้ดีครับ
ไอ้รุ่นใหม่เกินไปไฟมันเยอะเกินไป
ครับ
นะรถ
มันไว มันไวแต่มัน
ขับดีอยู่ นิ่มดีครับ เร็ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
เพราะเป็นรถแถบนี้
อันนี้
ที่มันเติมมือแล้ว
เปิดราคามาเท่า